Dab, dab, diddy, dab, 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 diddy, dab, dab.
สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวเราพากันมาที่เมือง Duiven ค่ะ จะพากันมาดูการตกแต่งคริสต์มาสนะคะที่ร้าน Intratuin สาขา Duiven นะคะ ซึ่งร้าน Intratuin สาขานี้นะคะ จะเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ และการตกแต่งต้นคริสต์มาสของสาขานี้นะคะ จะยิ่งใหญ่อลังการทุกปีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะเข้ามาชมบรรยากาศในร้านนะคะ ว่าการตกแต่งคริสต์มาสที่นี่นะคะ จะสวยงามขนาดไหนนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ คนจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วด้วยนะคะ ผู้คนก็เลยพากันออกมาซื้อของเพื่อที่จะไปเตรียมตกแต่งในวันคริสต์มาสนะคะ กันเยอะมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่มีที่จอดรถกันเลยทีเดียวนะคะ
Ik kan het open.
ลิซ่าดูสิลูก สวยไหม
Netjes. Nog schilderijen erop. Nog schilderij. Pas op, Betty. Zo, je zegt? Wij verkopen geen draaiende kerstbomen. Eigen decoratie bestemd.
ว้าว สวยจัง
Is dat?
ว้าว สวยมากเลยค่ะ อุ้ยลิซ่า
Deze kerstboom.
ย่าต้นนี้สวย มันเป็นพลาสติกเนาะ Papa kijk,
Nee, deze.
dat vind ik uh, beter. Zie? Ik ga dit uh, afvallen.
Mm.
ต้นนี้ร้อยสี่สิบเก้าลูกัสชอบอ๋อทำไมต้นนี้ถึงแพงกว่าต้นนั้น
Deze die we hebben.
Hebben wij, hebben wij al deze?
Ja, deze hebben we. Deze.
ต้นนี้สวยมากป้าป้า Deze this one สวยมากนะสวยมากเลย Who got this?
dertig euro.
Maar naar de T V.
Oh, maar dit
Ja, ik...
is wel echt heel lekker.
ว้าว น่ารักมากเลย แบบนี้น่ารักมากเลย ลิซ่าชอบไหม
Kijk!
ว้าว สวยมาก Wat vind je mooiste, papa? Wat vind je mooiste? โอ้วิท อืม
Lisa?
ดูทำไมทำไมสูงมากเลยต้นนี้ Is veel te hoog.
Lange dunne.
Veel te hoog.
Punt pijn.
Mama, mama.
Je mag hem zijn.
เอ้า <laughs> Look at <laughs>
Niet aanraken, A U B. Niet aanraken.
Niet aan, niet aan, alsjeblieft, niet aanraken.
Jo.
ลิซ่าชอบไหมลูก
Kijk!
อุ้ยลิซ่าไปดูเออกวางสิ Hert. Zie je hert? We gaan hert kijken.
Hartje. Lisa, kom. Dab, dab, dab.
เอา
Dab, dab, diddy, dab, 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 diddy, dab, dab.
เต้นตามต้น
Ja, kom maar. Weer kapot. Dan gaat hij eraf. Stop. Kom maar.
ว้าว น่ารักมากเลย ลิซ่า ลิซ่าไม่จับลูก
Nom, nom, nom. Ik eet.
เอ็ดอะไร กินอะไร กินเห็ดเหรอ
Nom, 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 nom. Allemaal bij elkaar. Toch? Oh ja, dit.
Oh,
Nog meer paddenstoelen.
Joh, en nog meer eekhoorntjes. Wat leuk.
Moet er even in zitten en hij gaat er weer uit. Kijk daar!
ลิซ่าดูบ้านนี้สิ ลิซ่าดู tram tram
Kijk, daar komt die trein. Daar staan die huizen ook.
ลิซ่าดูเฉยๆไปจับนะมาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
Ei, ei, ei. Dat is zo mooi.
อลังการมากเลย อลังการมากเลย
Ik wil daar echt
ว้าว
Nee, daar wil ik echt.
สวยมาก
Ja, helemaal buiten de lijnen. Ziet er weer uit. Altijd.
Hi. Look out. Lisa.
Ja, was dat leuk? Nee.
ค่ะ สวยงามเกินคำบรรยายจริงๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นเองกับตาจริงๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาเฉยๆนะคะ พาทุกคนมาชมเฉยๆไม่ได้มาซื้ออะไรเลยนะคะ เพราะว่าเรามีของตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสแล้วก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเป็นพิเศษนะคะ
Lisa. Lisa. Kijk eens naar papa.
Nee, ik heb al hier.
Oh, die is zo mooi.
Leuk, hè? Laat maar zien, Lucas.
Die mooie?
Ik vind het mooier. ค่ะสรุปเด็กๆก็ได้หมวกกันคนละอันนะคะ เป็นหมวกใส่กันหนาววันคริสต์มาสนะคะ เป็นผ้าพันคอได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีถุงมือในตัวด้วยนะคะ
Nee, mama,
Look,
Ga maar zitten. Ja.
Lisa? Lisa?
Stai jos, Anastasia. Uite, stai lângă Ioan, stai lângă Ioan acolo. Hai, pune-te acolo, în spatele lui Ioan, pune-te. Hai. Nu, mami, lasă-o la Ioan.
Lisa? Lisa? Even wachten.
Am și frâne.
Dat is een lege auto.
Wil je echt niet, Lucas? Hartstikke leuk.
Bună!
Ja.
Lisa!
Niemand op de motor.
ลิซ่าลิซ่าเหมือนจะร้องไห้เลยลิซ่า is bijna huilen. รอดูว่าลิซ่าจะร้องไห้ไหม เมื่อกี้เหมือนจะร้องไห้เลยนะคะลิซ่า
Lisa.
ลิซ่ายิ้มเออไม่ร้องไม่ร้อง
Mami, vreau încă o dată.
Hai, jos de acolo. Haide că și plecăm.
ค่ะหลังจากที่เราไปชมคริสต์มาสที่ร้าน Intratuin นะ ก็แวะมาต่อที่ร้านแมคโดนัลล์นะคะ เพราะว่าเด็กๆเรียกร้องนะคะ อยากจะกินแมคโดนัลล์ก็เลยพามากินนะคะ อยากจะบอกว่าเด็กๆที่นี่จะคลั่งไคล้แมคโดนัลล์แทบทุกคนเลยนะคะ จะชอบกินแมคโดนัลล์กันมากนะคะ ถ้าเปรียบเป็นเด็กๆบ้านเราก็น่าจะเป็นประมาณว่า เค เอฟ ซี นะคะ เด็กๆบ้านเราเนี่ยถ้าได้ไปร้าน เค เอฟ ซี ถ้าถ้าได้กิน เค เอฟ ซี นี่คือแบบสุดยอดมากๆเนาะ เด็กๆที่บ้านเราจะชอบ เค เอฟ ซี แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีร้าน เค เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าร้านแมคโดนัลล์เนี่ยคือมีเยอะมากๆเลยค่ะ
Lisa, kom maar shake.
Lisa?
Ja, dit is voor Lucas. Hier is patat. Hier.
Ik kan de denken meer.
Nee, rietjes plat. <laughs> Hier zo. Zo drinken.
ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ พากย์เสียงติดติดขัดขัดๆไม่คล่องยังไงก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พวกเราไม่ได้ทำคลิปไปนานมากเลยนะคะ หยุดทำคลิปนานมากก็เลยติดติดขัดขัดๆบ้างนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Ja. En nog meer.